สวัสดีครับชาวราศีพฤษภนะครับผมเดือนมิถุนายนนะครับวันที่1ถึง15นะครับมิถุนาจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมตอนนี้ดาวของคุณยังอยู่ในวินาศเหมือนเดิมนะครับคุณเป็นเจ้าดาวของคุณเป็นเจ้าเรือน อริและก็วินาศนะครับอุปสรรคปัญหาอย่างที่ท่านไม่คาดคิดยังเกิดอยู่นะครับแต่จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่ท่านจะ ต้องเผชิญต้องแก้ไขปัญหานะครับเพราะว่าดาวก็จะย้ายแล้วแต่น่าจะเป็นปักหลังนะครับชาวราศีพฤษภถึงจะได้ลืมตาอ้าปากนะครับหรือจะได้อะไรที่คืบหน้าขึ้นสิ่งที่ท่านอดทนรอมากขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังต้องสู้ๆกันอยู่นะครับยังต้องหาวิธีการกันต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูดาวย้ายกันก็คือดาวพุธนะครับที่เป็นเจ้าเรือนของกดุมภะหรือเรื่องการเงินของชาวราศีพฤษภเนี่ย นะครับที่ยังติดขัดหรือมีรายจ่ายยังไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นนะครับ หรืออะไรที่ ท่านเริ่มต้นที่ยังมีปัญหาติดค้างอยู่เขาจะย้ายครับไปอยู่ในภพตัวตนท่านเองนะครับในวันที่7มิถุนาเลยก็คือเป็นเรื่องดีนะการเงินการทองคล่องขึ้นแน่นอนครับคือจากเดือนที่แล้วเนี่ยคือทำอะไรก็ตามมันอาจจะมีได้มาปุ๊บมันมีรายจ่ายที่มารอเอาเงินอยู่ปั๊บแต่คราวนี้ท่านจะมีเงินมากขึ้นหรือตัวท่านเนี่ยรู้สึกว่าบริวารลูกน้องหรือคนต่างๆหรือสิ่งที่เริ่มต้นอะไรต่างๆใหม่ๆหรืองานใหม่หรืออะไรก็ได้ที่เป็นเรื่องใหม่ๆจะดียิ่งขึ้นต้องบอกงี้เลยจะดียิ่งขึ้นแล้วส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเงินของท่านโดยตรงยิ่งขึ้นอันนี้คือเรื่องสบายใจได้เลยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมดาวต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวพระเกตนะครับไปอยู่ในลาภะเขาจะถอยไปอยู่ในภพกรรมะครับแน่นอนเพราะเรื่องเงินดี มันมาจากเรื่องงานครับจะมีงานให้ท่านทำหลากหลายยิ่งขึ้นถึงท่านจะไม่ได้ออกตัวไม่ได้ออกหน้าไม่ได้เสนอหน้าไปขอใครเขาก็จะมาให้ท่านทำคนที่รองานก็จะได้งานนะครับหลังจากวันที่13เนี่ยมีโอกาสสูงนะครับมีโอกาสสูงที่ท่านจะได้งานอยู่ดีๆมาจากไหนก็ไม่รู้มีงานเข้ามาครับมีงานป้อนเข้ามานะครับเป็นอิทธิพลจากดาว พระเกตนั่นเองนะครับผมส่วนดาวสุดท้ายที่จะย้ายก็คือดาวอาทิตย์นะครับวันที่15มิถุนายนเขาย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็น ผู้ผิดนะครับย้ายไปอยู่ในราศีมิถุนนะครับ ก็เป็นเรื่องของตัวท่านเองเหมือนกันนะ เรื่องของการเงินก็จะยิ่งดียิ่งขึ้นนะครับย้ายไปเป็นราชาโชค นะครับในราศีมิถุนแม้ว่า มันมาจากคำว่าพันธุนะครับใครที่ทำงานอยู่กับบ้านหรือธุรกิจส่วนตัวจะโดดเด่นนะครับส่วนคนอื่นๆไม่ใช่ไม่โดดเด่นนะก็ดีเลยนะครับจะมีความฟลุกๆเกิดขึ้นได้เงินฟลุกๆหรือเขาเรียกว่าได้บ้านฟลุกๆได้รถฟลุกๆนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอสังหาดีมากครับผมฝากไว้เท่านี้เลยนะครับชาวราศีพฤษภนะครับใกล้จะหมดความเสียหายใกล้จะหมดความฉิบหายแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับ